โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูครับกับอุปกรณ์อัปเกรดร่างสุดยอดครับของทีม donbrother นั่นก็คือนี่เลยครับโอมิโคชิฟินิกซ์นะครับผมนกฟินิกซ์สีทองที่ใช้ในการพัฒนาร่างของดอนโมโมทาโร่ให้กลายเป็นโกดอนโมโมทาโร่และพัฒนาร่างให้กับดอนโอนิไทจินให้กลายเป็นโกดอนโอนิไทจินนั่นเองนะครับซึ่งเจ้านกโอมิโคชิฟินิกซ์ตัวนี้เป็นบ้างนั้นเรามาทำการรีวิวกันเลยดีกว่าโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนดีกว่าเพราะผมกับ นี่เลยครับ dx omikoshi phoenix นะครับผม โดยในกล่องครับก็จะเห็นว่ามีส่วนของคิวมิเกียครับเป็นเกียร์สำหรับการประกอบร่างหุ่นสุดยอดเนอะมีตัวโอมิโคชิฟินิกซ์มาให้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าหน้าของการประกอบร่างหุ่นก็คือโกดอนโอนิไทจินนั่นเองนะครับส่วนข้างบนกล่องก็จะเป็นส่วนตัวโกดอนโอนิไทจินแล้วก็ส่วนตัวโกดอนโมโมทาโร่นั่นเองนะครับ ส่วนข้างล่างกล่องก็จะเป็นตอนที่ประกอบร่างกับเครื่องแปลงร่างซึ่งผมไม่มีนะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับว่าตรงนี้ว่าสามารถใช้พลังของรุ่นพี่ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ จะเป็นแบบนี้นะโอเคเพราะเราดูของแค่กันเลยดีกว่าเลยนะครับ ของกันเลยครับผมให้โปรด2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือตัวของคิวมิเกียนะครับ ซึ่งจะมีลูกเล่น2อย่าง อย่างแรกครับคือใส่กับเครื่องแปลงร่างเพื่อใช้ในการเรียกเสียงประกอบร่างเนอะแล้วก็ใส่กับตัวของ โอนิแป๊บหนึ่งนะครับโอมิโคชิฟินิกซ์ให้กลายเป็นเสียงตอนประกอบร่างเสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับ แล้วก็ตัวของแน่นอนครับ นกสีทองตัวนี้ครับคือโอมิโคชิฟินิกซ์นั่นเองนะครับผม สุดยอดนกฟินิกซ์อมตะที่เกิดจากการฟื้นคืนชีพของดอนโมโมทาโร่ครับ แล้วก็พัฒนาร่างให้กลายเป็นโกดอนโมโมทาโร่นั่นเองนะครับผม จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ โดยนกตัวนี้ครับ ฟังก์ชันการใช้งานหลักมี 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือประกอบกับตัวดอนบลัสเตอร์ให้สำหรับดอนโมโมทาโร่เนี่ยแปลงร่างเป็นโกดอนโมโมทาโร่นั่นเองหรือใช้พลังของตัวรุ่นพี่นะครับ อย่างที่2เลยคือประกอบร่างกับตัว don onitaijin ครับให้กลายเป็นโกดอนโอนิไทจินหุ่นร่างสุดยอดของตัว don onitaijin นั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับ โดยนกตัวนี้ครับความสามารถของเขาเลยคือ อย่างแรกก็คือแปลงร่างประกอบร่างได้เนอะอย่างที่2ครับก็คือความสามารถในการช่วยเหลือพวก donbrother ในการต่อสู้ครับจะสามารถทั้งในเรื่องของการยิง beam จากท้องนะครับผม สามารถบินโจมตีศัตรูได้แล้วก็แน่นว่าสามารถเรียกสายฟ้าด้วยเช่นกันก็คือโจมตีทั้งหมด 3 แบบคือพุ่งชน ยิงสายฟ้าแล้วก็ยิง beam นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโดยในส่วนของลูกเล่นของเล่นเนี่ยครับจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันครับแบบแรกคือรูปแบบของตัวนกตรงนี้นะครับซึ่งนกตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีเสียงทั้งหมด 3 แบบด้วยกันครับอย่างแรกเลยคือเสียงตอนเรียกออกมานะครับจะมีปุ่มอยู่ ข้างล่างตรงนี้นะครับต้องใช้อะไรแหลมๆจิ้มนิดหนึ่งนะครับผมจะเป็นแบบนี้ ครับจะเป็นเสียงตอนเรียกโอมิโคชิฟินิกซ์นะครับอย่างที่2ครับสามารถกดปุ่มข้างหลังตรงนี้นะครับผม เป็นเสียงตอนบินมานะครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง เป็นเสียงตอนยิง beam นั่นเองนะครับผม จะมีทั้งหมดแบบนี้ครับ อย่างที่2ครับคือประกอบร่างกับตัว Don Blaster นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าไม่มีนะครับ เพราะงั้นเราจะข้ามไปดูอย่างที่3กันเลย อย่างที่3คือการประกอบร่างกับ don onitajin ให้กลายเป็นโกลดอนโอนิไทจินนั่นเองนะครับผม ซึ่งนะครับว่าผมก็ได้ทำการเตรียมหุ่นไว้ เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ เดี๋ยวเลื่อนกล้องขึ้นแป๊บหนึ่งเนอะกับการประกอบร่างของโอมิโคชิฟินิกซ์และดอนโอนิไทจินนะครับ เพราะงั้นแล้วก็โอมิโคชิได gattai โอเคมาเริ่มจากการแยกส่วนของ don onitajin ก่อนนะครับ ตัว don onitajin ครับแยกส่วนค่อนข้างง่ายเลยเนอะอย่างแรกครับดึงดาบออกทั้งสองฝั่งนะครับผม แบบนี้แล้วก็เอาดาบประกบเข้าด้วยกัน แบบนี้นะครับ จากนั้นถัดไปครับทำการดึงส่วนตัวที่เป็น part หน้าอกออกนะครับ แบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ตัวหุ่นครับก็วางไว้เฉยๆนะครับ รอประกอบร่างเนอะถัดไปตัวโอมิโคชิฟินิกซ์นะครับซึ่งบอกก่อนว่าต้องมีการแยกส่วนที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ อย่างแรกครับส่วนด้านหลังตรงนี้ครับทำการดึงออกมานะครับชึบ ที่เป็นเหมือนหน้ากากตรงนี้เนอะแล้วตรงนี้ครับจะมีหน้าของโกดอนโอนิไทจินอยู่นะครับ ก็ทำการดึงออกมาแบบนี้นะครับฝั่งนี้นะครับจะเห็นว่าแน่นอนว่ามี part อื่นนะก็คือการประกอบร่างเหนือสุดยอดนะครับ แต่วันนี้เรายังไม่ดูนะ ก็จะเป็นอันนี้ครับคือโล่ที่มีชื่อว่า Golden Shield นะครับ แล้วก็หน้ากากนะครับ เก็บไว้ก่อน แบบนี้นะครับ จากนั้นส่วนตัว Omikoshi Phoenix นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ออกมานะครับผม part นี้จะเป็น part ที่ไว้เล่นเสียงนะครับ ส่วน part นี้จะเป็น part ที่ไว้ประกอบร่างนะครับ ก็ทำการดึงออกมาก่อน มันจะดึงยากนิดหนึ่งโอเค เรียบร้อยนะครับ part นี้เป็นฐานอาวุธ part นี้เป็น part ไว้สลับต่อตรงอกนะครับผม ตรง part นี้เนี่ยเราทำการพับตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ จะเป็นอันนี้วางไว้ก่อนเนอะถัดไป part นี้นะครับ สิ่งที่เราทำเลยคือนำฐานตรงนี้ครับมาประกบ แบบนี้นะครับก็วางไว้ จากนั้นตัวตรงนี้นะครับทำการประกบเกราะเข้าไปนะครับ จะเป็นในรูปแบบนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอิงตามตัวของวิธีการประกอบร่างเลยนะครับ เราต้องนำสองนี้ครับเสียบเข้าด้วยกันเพื่อให้สามารถเกิดเสียงแปลงร่างนะครับ แต่ว่าเสียงเนี่ยมันจะดังมากแล้วผมจะอธิบายอะไรไม่ได้ เพราะงั้นจะขอเสียบเป็นอย่างสุดท้ายนะครับโอเคเพราะงั้นถัดไปนะครับ เราทำการนำสองตัว เกราะฟินิกซ์ทองตัวนี้นะครับ ประกบเข้าไปที่หน้าอกของ don onitajin ชุบแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นเห็นนะครับว่าใส่เกราะทองเรียบร้อยนะครับ จากนั้นฝั่งนี้นะครับ เราทำการนำ Golden Shield ตรงนี้ครับ ประกบเข้าไปนะครับผม แบบนี้ ซึ่งจะเห็นซึ่งจริงๆก็บอกว่าในเรื่องเนี่ยโล่จะใหญ่กว่านี้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ ส่วนของหน้ากากเก็บไว้ก่อนนะ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะมี part สีฟ้าอยู่ใช่ไหมดึงตรงนี้ออกมานะครับหนึ่งกึกแล้วก็ง้างมันออกชึบ แล้วก็นำใส่เข้าไป ตรงมือนะครับ ตรงนี้ใส่ยากนิดนึง จากมุมที่ผมอยู่ตอนนี้ ไม่รู้ใส่เข้าหรือเปล่าสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคใส่เรียบร้อยนะครับแบบนี้จากนั้นนะครับทำการใส่เข้าไป หน้ากากนะครับประกบเข้าไป และสุดท้ายก็นำฮิโรมิเกียครับประกบเข้าไป เท่านี้ครับก็จะเป็นอันประกอบร่างเสร็จเรียบร้อยครับกับ Gold Don Onitaijin นั่นเองนะครับผมหรือก็คือร่างสุดยอดของ Don Onitaijin นั่นเองครับซึ่งเห็นนะครับว่าร่างนี้ครับถือว่าจะติดอุปกรณ์ไม่เยอะเนอะแต่เนื่องจากว่าหน้าอกของเขาแล้วก็หัวตัวนี้ครับมีการพัฒนาร่างเป็นแบบหุ่นร่างสุดยอดเพิ่มมาเลยต้องบอกว่าเป็นการอัปเกรดไม่เยอะนะครับแต่ว่าเท่สุดๆเลยนั่นเองครับผมกับหุ่นรบตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าพลังของโกลดอนโอนิไทจินในเรื่องตัวนี้ครับก็ไม่ธรรมดามากๆเลยครับเพราะว่าพลังของเขาเนี่ยครับถึงแม้ว่าจะเป็นการรวมร่าง6คนเนอะแต่ว่าเทียบเท่านะครับได้กับในส่วนของตัว แป๊บนึงนะผมลืมชื่อโทระโดระโอนิไทจินเลยนะครับผมก็คือพลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30ล้านเท่ากันนะครับถือว่าเป็นพลังที่สูงมากๆเลยนะครับแต่ว่าร่างนี้ครับถือว่าเป็นร่างอัปเกรดเฉพาะของตัว don onitajin นะครับทำให้ don onitajin นี่ยังสามารถสู้ได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะครับทั้งเรื่องของพลังที่เพิ่มขึ้นความเร็วที่มากขึ้นแล้วก็อาวุธใหม่2ชิ้นคือ Golden Shield แล้วก็ Golden Lance นั่นเองเอ้ย Golden Lance นั่นเองนะครับผมโดยอาวุธ2ชิ้นนี้ครับก็จะมีความสามารถที่ต่างกันออกไปครับตัวของ Golden Shield ครับจะถือว่าเป็นโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดประมาณนั้นเลยนะครับคือสามารถใช้ในการป้องกันการโจมตีได้สะท้อนการโจมตีได้แล้วก็สามารถดูดซับพลังของอีกฝ่ายได้ด้วยเช่นกันนะครับผมเป็นโล่ที่ต้องบอกว่าพลังเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่ากลัวมากเลยแล้วก็ส่วนที่เป็น Golden Lance ตัวนี้ครับก็จะเป็นหอกขนาดใหญ่ซึ่งในเรื่องนี้ต้องถือ2มือนะครับใช้ในการโจมตีฝ่ายในการฟันอีกฝ่ายใช้ในการแทงอีกฝ่ายได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับคือเมื่อหุ่นตัวนี้ประกอบร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดขยับเนี่ยมันจะยังมีเหมือนเดิมเนอะแต่เนื่องจากว่าอาวุธตัวนี้ครับมันใหญ่มากและใช้เป็นฐานตั้งหุ่นครับทำให้ต่อว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยแขนจะไม่สามารถขยับได้นั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเสียดายระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้เนอะแต่ว่าแน่นอนครับว่าหุ่นตัวนี้ครับก็ไม่ได้มีทั้งหมดเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าข้อดีของมันคือการท่าไม้ตายทั้งหมดของหุ่นตัวนี้เป็นท่าเก่าๆครับเช่นท่าโอนิคิกต่างๆเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าข้อเสียครับก็คือถ้าทุกคนสังเกตตรงไหล่ดีๆนะครับผมคิจิกับซารุนะครับจะมองไม่เห็นปอประกอบร่างนี้ครับนั่นแปลว่าเขาเป็นร่างนี้ครับจะเหลือขับจริงๆกันแค่ประมาณ3คนนะครับเพราะว่าหายไปแล้ว2คนนั่นเองนะครับซึ่ง ไอ้มุกตลกมุกเนี้ยครับว่าประกอบร่างเสร็จปุ๊บไหล่โดนบังนะครับเป็นมุกที่ในเรื่องเล่นจริงๆนะครับว่าไหล่โดนบังแล้วมองไม่เห็นนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคทีนี้แน่นอนครับว่าหุ่นตัวนี้ครับก็มีท่าไม้ตายสุดยอดอยู่นะครับซึ่งท่าไม้ตายครับนี่มีชื่อว่า ดอนบรายูโทเปียนั่นเองนะครับผมไม่ได้ทำการชาร์จพลังที่โกลดอนแลนซ์ครับแล้วยิงเป็นลำแสงสีฟ้าออกไปนะครับโดยเราสามารถเล่นเสียงได้ครับด้วยการดึงคิโอมิเกียออกและใส่เข้าไปใหม่แบบนี้นะครับ
ゴールドンロボタロザンエンヤラヤ。
ครับอันนี้ครับจะเป็นเสียงตอนใช้มาตรสุดยอดที่มีชื่อว่าดอนบรายูโทเปียนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับกับหุ่นของตัวโกดอนโอนิไทจินนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า อย่างแรกเลยนะครับเรื่องของรูปร่างหน้าตาการประกอบร่างโดยรวมเรื่องของอาวุธต่างๆเนี่ย ผมชอบมากนะครับมันเท่แล้วก็ดูเป็นการที่แบบอัปเกรดไม่เยอะครับติดแค่หน้าอกเองแต่หุ่นเนี่ยมันดูเท่ขึ้นแบบเท่ขึ้นมากๆเลยใช่ไหมครับผมเลยชอบตัวนี้มากๆนะครับแต่ว่าข้อเสียเลยครับก็คือ ตัว don onitaijin เนี่ยมีจุดขยับต่างๆตามตัวทั้งส่วนของแขนส่วนของขาที่สามารถขยับเล่นได้เต็มที่เลยใช่ไหมครับแต่ว่ามันน่าเสียดายจริงครับว่าพอประกอบร่างแล้วเนี่ย ตัวหอกตัวนี้ครับหอกโกลดอนแลนด์เนี่ยครับมันใหญ่ไปแล้วพอมันใหญ่ไปครับทำให้หุ่นเนี่ย ตั้งท่าอะไรมากไม่ได้คือเป็นว่าหุ่นต้องยืนแบบท่าปกติท่ามาตรฐานแบบนี้อย่างเดียวใช่ไหมครับถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเสียดายแบบนึงนะครับแต่ว่าอีกจุดที่ผมชอบเลยคือถึงผมจะบอกว่าเสียงหอกมันดังมากก็ตามนะครับแต่เสียงเนี่ยมันค่อนข้างเร้าใจแล้วก็เท่มากๆเลยนั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นอย่างที่3นะครับของตัวโอมิโคชิฟินิกซ์ก็คือการประกอบร่างกับ don onitaijin ให้กลายเป็นโกลดอนโอนิไทจินนั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับ แต่ว่า ทุกคนครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวของโอมิโคชิฟินิกซ์ครับยังมีความลับอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือการประกอบร่างหุ่นรบเหนือสุดยอดนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกกันว่าเวลาวันนี้เนี่ยหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันอาทิตย์ถัดวิดีโอถัดไปนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น การรีวิวประจำวันนี้ครับก็จะมีเพียงนี้ครับกับตัวของโอมิโคชิฟินิกซ์แล้วก็สองตัวโกดอนโอนิไทจินนะครับแล้วก็เอาไปพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย